วันนี้ ดอนโนไว้ มาเจอกัน เราจะไปหลอยสีแดงกับสีดำ วันนี้อาวุธของเราอยู่ตรงนี้ครับ
เยี่ยว
เป็นยาดองสูตรพิเศษจากลำยอง ลำยองดองเอง
ชอบอ่ะลำยอง
เราให้ชื่อว่าลำยองดองเอง วันนี้เราจะไปล่อมัน
ลำยองดองเอง มึงก็เล่นปืนยังเลย
ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากครับปัสสาวะ2 ลิตรครับ
ปัสสาวะพูดซะดีเลย
กับ ด็อกมุยด็อกมุย
ดอก หมามุ้ย ไอ้เหี้ย
จากไหนอ่ะ
วันนี้เราจะไปล่อยมัน
ได้ครับได้ครับ
เพราะวันนี้เราไปสำรวจมาแล้วทีมสำรวจเราจัดทีมสำรวจส่งไปแล้วไม่มีคนมีคนน้อยเราจะไปหล่อยมัน
เฮ้ยมึงเอาไอ้นั้นมาดิ
เนื่องจากมันทำเราไว้เยอะ2 วันครับ
เฮ้ยยังงงอ่ะ ไอ wave ยังงงอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ยังมองอยู่นี่ยังมองอยู่นี่ นะครับตอนนี้เราก็ได้เตรียมของเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาหาเหยื่อพวก The Black กับ The Red ที่อุดมนะครับ
ไอ้พวกมึงอ่ะ
เรามากันน้อยครับแต่อุปกรณ์เราเพียบ
ไม่ได้ไง เฮ้ยเดี๋ยวแตก
อย่าใส่อย่าใส่เดี๋ยวแตกโอ้โหเย็ดแม่
อย่างนี้แหละ
ให้ข้างหลังให้คนละสองอันข้างหลัง
เฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็ว
ให้มันไปแล้วมันไปแล้วมันจังแล้วไปแล้วครับมอไซค์อัดไปแล้วนะครับต้องตามนะครับ ไปแล้วครับเราตามครับปฏิบัติการตามล่าฆ่าถุงมัน ถุงชมถุงฉี่เรามาเต็มนะครับมันหนีช่างมันครับกูเอามัน ตามครับเราต้องตามให้ถึงที่สุดครับ ปืนกลมปืนแก๊ปกูไม่กลัว มึงมาปืนกลมปืนแก๊ปยี่อะไรไม่กลัวครับ มาครับเอาเลยครับตามครับ ตามครับ ใกล้มันแล้วคว้างเลยนะครับคว้างเลยครับ
ว้าว
โดนแล้วครับ
เฮ้ยเอาเลยไป
โดนแล้วหนึ่งจอด โดนแล้วหนึ่งจอด
เอ้ย มันว่า
เต็มเม็ดครับ โดนแล้วครับหนึ่งจอดเฮ้ยเซิร์ฟอย่าไปกลัวแค่กระป๋องแค่กระป๋อง แค่กระป๋องอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวมัน
ไปบนนั้น
นะครับเราตามล่านะครับ นี่ไม่ใช่เขาเล่นบาสกันขอจอดรถแป๊บนึงนะครับ
เอามาถุงดิเอามาถุงดิ
จะมาล่อมันต่อ
แจ๊บอะไอ้แจ๊บอะ ดูมาใส่เลย
เอาไงครับ
ไม่ต้องกลัวแล้วบนเลย
เอายังไงครับเอา
เฮ้ยเอาถุงนึงเอาถุงนึง
เราขี่รถเราต้องขี่รถขี่รถเราได้เปรียบ ขี่รถเราได้เปรียบ ขี่รถเราได้เปรียบ
คำมันคว้าไม่แตกเอ้ย
ไม่แตกเหี้ยเลยแตกเต็มเม็ดเลย ไปเลยครับเอาไงเราจะปากันหมดแค่หมดในมือพอไหมแล้วกลับ
เฮ้ยใครมี
เอาไงครับ
เลย
ไอเซิร์ฟไอเซิร์ฟไอเซิร์ฟนะครับซูมหน้ามันครับ เอาละครับไปแล้ว เอ้ยเอ้ยไอเซิร์ฟไอเซิร์ฟไอเซิร์ฟปามันปามันปามันโอ้ยเลยเลยไอ้ถอยถอย
รอยแจ๊บอ่ะ
เอ้ยโอ้มีแล้ว ไอ้แจ๊บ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 โดนยังไอ้แจ๊บโดนยัง ลงไปล่อมันลงไปล่อมัน มาเยอะมันมาเยอะกลับ เอากลับไปล่อมันเหรอเอากลับไปล่อมัน ไอ้เจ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  ล่อไอ้เจเจ ไอ้เจเจเจล่อมันปาดิปาดิล่อมันนี่มันปาดิปาใส่หัวมัน
ออกเลยออกเลย
ออกเลยออกเลยออกเลยออกไปไป หนีหนีเอาละครับเราเป็นพวกสายหลอยนะครับ ไปหนีไปหนีไป อ้าวเราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเรามาสายหลอยครับ